ถามว่ามีคนดูบอกว่าอะไรนะ
อ๋อครับ มีคนดูบอกว่าผมอยู่ไซน้อยไม่เห็นตลกเลยนะ คือเขาอาจจะไม่ get มุกฮะ คือเอ่อ skin เอ็มอ่ะเขาเขาใส่เป็นคุณไซ พี เอส วาย ที่ร้องเพลง I'm a father gentleman หรือว่าไอ้กังนัมสไตล์นั่นแหละที่เรารู้จักกันนะฮะ วงเขาชื่อว่าไซ ก็เลยเราเรียกเป็นคนคนไทยมาใส่ชุดไซก็เลยเอิมก็เรียกแบบไทยๆก็เป็นไซน้อยไซอะไรก็ว่านไปฮะ ไม่ได้มีเอ่อเจตนาจะลบหลู่อะไรนะฮะ โอเค
เกี่ยวกับลบหลู่เลยนะ
พูดเหมือนเพิ่งเหมือนเหมือนเรื่องผีอะไรยังไงไม่รู้ โอเคฮะ ผมได้ bones มาแล้ว แล้วก็ผม ready to build some รู้สึกว่า texture pack นี้ inspiration ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เอ้า แล้วคุณเป็นอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ขุดถ่าน
อ๋อ เฮ้ย ผมได้ยินเสียง creeper อะ
ดีใจด้วย คุณโชคดี
บนหัวคุณอะ
มาก
เฮ้ย ผมหิวแล้วจริงๆ Too hungry แพทใหม่น่าจะแบบว่า
ฮังกี้อยู่สองครั้งเหรอ
ฮะ
อยู่สองครั้งเหรอ ทูฮังกี้
Too hungry Too hungry ศัพท์ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง hungry แปลว่าอะไรจ๊ะเด็กๆ แปลว่าหิวค่ะคุณครู ดีมากจ้า
ทุย
เฮ้ย คุณพูดอย่างนั้นได้ยังไง มาทงมาถุยนี่คุณ เด็กเขาดูอยู่นะฮะ เราต้องสอนในเรื่องของภาษานะฮะ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆมากมาย
จะบอกว่าเด็กอย่างเดียว
เลยทีเดียว
คนโตเขาก็ดู มีคนประท้วงนะบอกว่า
เอาละฮะ
ไม่ใช่แค่เด็กนะครับ ผมก็ไม่ใช่เด็กแล้ว เออ คุณบอกเด็กอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อนะ อ๋อครับ
คุณต้องบอกว่าอะไรอะผู้เยาว์ดู
ก็แสดงว่าคุณคุณ คุณไม่เล็กแล้วใช่ไหมฮะ
อะไร
โทษครับ โทษครับ นอกผิดประเด็น ผิดประเด็นไปหน่อย โอเค ผมได้
ผมไปเอาโกโก้บีนมาปลูกก่อน
นี่คุณถึงก็เอาโกโก้บีนเลยแหละฮะ โอเค ผมได้สิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนขวานละ
คุณนี่ก็ติดคำว่าสิ่งเล็กๆนะ
ผมชอบอ่ะ
มีอยู่สามคำที่คุณติดก็คือโดนแน่
ทำไมอ่ะ
ยูโน แล้วก็
สิ่งเล็ก
เล็ก
ๆ ผมอาจจะติดคำอื่นก็ได้ที่คุณไม่รู้
ๆเหรอติดคำว่าอะไร
ฉันรักเธอ
ทุย
คุณจะถุยอะไรฮะมัน โอ้โห stone pickaxe ผม โอ้โห ยังกับแบบว่ายกหิน flintstone อะไรอย่างเงี้ย มันเท่มาก
อาจจะ
โอเค แล้วผมจะเอาออกไหมเนี่ย ผมจะ create my styles my styles อืม มีถ่านเหลือก็จัดไปทำไฟ
เกมนี้เป็นเกมที่ต้องระวังหลังไม่แพ้กับทีม
แล้วก็
Fortress เลยนะ
อืม คือ Team Fortress มันมี spy ไงฮะ แล้วก็นะ มีแค่สิ่งระวังหลัง ถ้าคือถ้าเราเล่นเป็น sniper เรามี Razor Razorback ก็ไม่ต้องห่วง อ่านว่า Laser หรือ Razor Razor
ลาซอ
Razor นี่คุ้นๆนะฮะ
ดอทเอ
นี่คุณเล่นกับเขาด้วยเหรอเฮ้ยเอ้ยนั่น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 ทำอะไรบ้านผม
อะไรผมเดินกลับบ้าน เออ รู้เรื่องเลย เฮ้ย อย่าตี
เดินกลับบ้านแล้วพอเปิดอะไรบ้านของคนอื่น นิสัย นิสัย
ใส่ดีชา
no
ปัญหาคือยังไม่มี
มีแฟน โอเคเสียใจด้วยนะ
อาหารเลยอ่ะ
เสียใจด้วยนะที่คุณยังไม่มี
ทางขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมทำบันไดให้อะแหม ผมอยู่ด้านล่างผมต้อง take care ดูแลคุณอย่างดีเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
Yes Yes please.
No I'm already
No P O R
คืออะไร
ไม่อยากอ่าน
โอเคฮะ
กดอัดยังครับ
อัดตั้งนานแล้วครับ อัดตั้งแต่ตอนแรกเลยฮะ จะพักตอนไหนก็บอกนะครับ คนดูเขาจะได้ร้องไห้ เอ้ยไม่ใช่ จะได้รอต่อไป อ่านี้อาจจะเป็นแบบว่าเป็นวิดีโอให้ดูตอนเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณเอ็มเขาต้องไปเรียน แล้วก็การถ่าย I don't want to be a cop หรือว่าการถ่ายวิดีโออื่นๆเนี่ยมันอาจจะช้า เพราะว่าเขาไม่มีเวลาเลยนะฮะ ผมต้องอยู่อยู่บ้านทำงานคนเดียว มันเหงาเหงา ผมเลยเออทำโอกาสทำอันนี้ขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะชี้แจงอันอื่นๆด้วย มีหลายคนผมได้ลงในแฟนเพจที่แล้วก็บอกว่าในส่วนของเรื่องอะไรนะ อืม จะเอาอันไหนระหว่างนารูโตะแล้วก็ดราก้อนบอลมายคราฟซีซั่นสองนะฮะ รู้สึกว่าคนจะสนใจ
ตกลงมีคนตอบวันพีซครับ
<laughs> มันน่าไปฮะ โดนแน
นะ
่ โดนแน่
เสียนี่กระไร
คือ คือ จะบอกว่ายังไงดี
บอกตามที่เข้าใจ
ก็นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวเอาถ้าให้ให้ต่อเนื่องเลยก็ คือเอางี้ดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย ผมได้เตรียม ดราก้อนบอล Minecraft ซีซั่นสอง ไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งแมปทั้งเมิบทั้งอะไร
เย่
แต่เราจะถ่ายนารูโตะก่อนนะฮะ
ฮะ
พูดเหมือนว่าจะเอาดราก้อนบอลมายคราฟอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราจะเอานารูโตะก่อนนะฮะ
คุณรู้เปล่าทำไม
เพื่อ
I want I don't want to be cop ถึงออกทะเล
ก็ก็เรือมันลอยแพไงฮะตั้งแต่ part ที่เราโดนน้ำเนี่ยมันก็ออกทะเลแล้ว
ผิดฮะ
เพราะ
<laughs>
เพราะอะไรฮะ คุณต้องคุณต่อขึ้นมาคุณต้องให้จบนะฮะให้จบให้สวยนะฮะ
เพราะเรามันเป็นพวกชอบด้นสด
อะไรฮะอะไรนะฮะ
เพราะเรามันเป็นพวกชอบด้นสด <laughs>
อืม คือคือบอกตามตรงนะฮะทุกๆเรื่องเนี่ยอย่าง อย่าง I don't want to be cop หรือว่า Dragon Ball Minecraft เนี่ย เราจะวางพล็อตเรื่องแล้วก็วางตอนจบเอาไว้ ก่อนที่จะจบเนี่ยทุกคนเนี่ยคือ
วางตอนจบอย่างเดียว วางตอนเริ่มและวางตอนจบ
ใช่วางตอนเริ่มและตอนจบและในกลางเรื่องหรือว่าเริ่มเรื่องเนี่ยคุณทำอะไรยังไงก็ได้ แต่ยังไงอย่างนั้นคือคุณต้องทำให้หนังมันจบให้ได้ คือคอนเซปต์เนี้ยเป็นคอนเซปต์ระหว่างเป็นตั้งแต่ Minecraft Standard ซีซั่นแรกแล้วนะฮะ ตอนแรกอาจจะแบบเฮ้ยมันมันมันแค่เรื่องแบบว่าไอ้พระเอกไอ้ไอ้ลุงพีมัน ลืมเลือนลืมเลือนลืมลืมเลือนอะไรอย่างเงี้ย สักพักมันเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันจินตนาการมันมันพุ่งนะฮะแล้วก็มันก็ไปต่อเลยฮะแล้วก็ทำให้บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างงี้แต่ก็มันก็บางคนอาจจะเอ้ยปรับทันแล้วก็ชอบ ชอบดูไปกับมันชอบเรียนเรียนรู้ไปกับมัน นี่ก็ส่วนหนึ่ง นะฮะ
แล้วส่วนสองครับ
ก็ส่วนสองก็จะเป็นเอ่อ a ยกกำลังสองส่วนสามยกกำลังสี่
เอ่อ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ เอ่อ ก็นั่นแหละ ตามที่เธอเข้าใจ
หมายความว่าอย่างไงฮะ <laughs> ตามที่ผมเข้าใจและตามที่แกเข้าใจนี่คุณจะสื่อถึงอะไรฮะ
อ้าว จำไม่ได้เหรอ? <laughs>
อะไรวะ
เอ๊ะใครไม่รู้บางคนออกไปพูดหน้าฉัน
คุณบอกแล้วคุณ ฮะ <laughs>
<laughs>
มันเป็นโจ๊กอย่างหนึ่งฮะ สมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มัธยม ก็คือว่า วิชาภาษาเอ้ยไม่ใช่วิชาภาษาวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ผมเกลียดที่สุดแล้วก็อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเขาตอนนั้นอยู่ม สี่ แล้วก็อาจารย์คนนั้นเนี่ยเขาให้ผมเนี่ยคือเขาจะสุ่มตามเลขที่แล้วออกไปพูดเกี่ยวกับเรื่องตรรกศาสตร์ใช่ป่าวฮะ
ไม่ใช่
ตรรกศาสตร์ป่าวว่าเอ็ม
มันเป็นสูตรอะไรสักอย่างนะสูตรเกี่ยวมาก
สูตรสูตรของอะไรสักอย่างนี่แหละฮะแล้วก็ แล้วก็แล้วคือบอกว่าอ่ะถ้าเธอเข้าใจเธอก็ออกมา เอาก็เอาตามที่ผมเข้าใจไงฮะก็ออกไปเลยครับอือหือแมนมากเฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเป็นอย่างนี้อย่าทำตัวแบบนี้ดิเอ็มมันมันไม่เหมาะ
ยืมกล่องคราฟก็ไม่ได้ใช่
อ๋อครับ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 พี่ครับได้ครับ
โดยไปตัดไม้เนี่ย
ทำไมคุณต้องโดด
เหี่ยวจะไปตัดไม้เนี่ย
โอ้ ผมว่ามันมันยิ่งมากเข้าไปใหญ่นะ จริง
มากเข้าไปเล็ก
โอเค มากเข้าไปเล็ก นี่คือ opposite day ใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ตรงนี้น่าสร้างบ้าน ไม่รู้ว่าแต่ทำเลนี้ไม่ปลื้ม จริงๆไม่ปลื้ม
คุณก็ไปสร้างที่ไหนก็ได้ฮะห้ามห้ามไกลจากผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะเนรมิตให้มันสวยงามให้ดู แล้วก็อย่ามาย้ายมาอยู่กับผมแล้วกัน
ไม่
No เฮ้ยมันจะมืดแล้วเราต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยไม่ เอ่อต่อจากเมื่อกี้นะฮะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกไปพูดนะตามที่เราเข้าใจฮะออกไปพูด